สวัสดีครับพบกับช่องออโต้จังเนาะ มื้อนี้ผมสิมา พูดถึงเรื่องการคอมเมนต์หรือว่าการที่เราไปอัดคลิปอะไรต่างๆที่ไม่เป็นสาระหรืออะไรที่ว่ามันไม่ดีขัดต่อฐาน อ่ากฎของมาตรฐานชุมชนของ Facebook เนาะพี่น้อง เมื่อคืนอ่าผมตื่นเช้าขึ้นมาประมาณตีสี่ผมมาเปิดโทรศัพท์เบิ่ง ผมเห็นไอ้ตัวนี้แจ้งเตือนขึ้นมาครับผมรู้เลยว่าคืออะไรเนาะ อ่าผู้ชายคนนี้หรือเฟซเจ้าของช่องนี้น่าจะพิมพ์อะไรที่ไม่ดีเข้ามาในช่องของผมเนาะที่ผมได้ตั้งระบบเอาไว้ คือผมได้ตั้งระบบ การจำกัดความคิดเห็นที่ ไม่ อะไรอะสิ่งที่ไม่ดีอะอืม หนึ่ง พิมพ์มาแบบบ่สร้างสรรค์ สองพิมพ์แนวบ่ดีเนาะ ผมได้ตั้งระบบตรงนี้เอาไว้เนาะแล้วทางระบบ Facebook เขาได้ตรวจจับเห็นเขาเลยทำการลบ นี่แหละครับพี่น้องผมถึงบอกว่า เราไปตั้งเราไปตั้งไว้เลย อ่าใครที่พิมพ์อะไรเข้ามาไม่ดีระบบเขาจะทำการลบออกให้เราเนาะระบบ Facebook เขาตรวจจับเขาตรวจเช็คอยู่ตลอดเวลา ใครที่พิมพ์อะไรเข้ามา คือ พูดถึงว่าการที่ว่าหนึ่งที่เราไปตั้งมันมีผลดีกับเรายังไงหนึ่งช่องเราน่ะ ไม่โดนลดค่าการมองเห็นสองช่องเราอ่ะไม่โดนสแปมเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกเว็บการพนันต่างๆก็บ่สามารถมาแปะลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เฮาได้เนาะ นั่นแหละครับให้เฮาไปตั้งเอาไว้ ส่วนวิธีการตั้งผมเคยทำคลิปนี้ลงไปแล้วเนาะผมเคยสอนวิธีนี้ลงไปแล้วเนาะถ้าผู้ใดว่าหาคลิปนี้บ่เห็นหรือว่า อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมสิแชร์ขึ้นมาให้ หน้าหน้าฟีดให้เนาะ <laughs> อยู่ไกลหนทางครับไกลทางดำรถใหญ่มันแล่น นี่แหละครับ ผมนึกว่าการที่เราตั้งไว้เป็นผลดีเป็นผลดีต่อเฮาเป็นผลดีต่อช่องของเฮาเนาะ นั่นแหละครับ ถ้าใครตั้งไม่เป็นทักมาหาผมเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ไปให้เวลาตั้งจะได้ตั้งเป็นเนาะ ตั้งแบบไหนจำกัดความคิดเห็นยังไง ผมสอนในคลิปนั้นทั้งหมดแล้วครับ แล้วก็ ผู้ใดที่มักพิมพ์เอียงที่แนวบ่ดีอะระบบเขาจะลบออกเฮาทันทีเลย แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับช่องของเขา ช่องของเขาก็จะโดนสแปมครับพอโดนสแปมใช่ไหมช่องของเขาก็จะโดนลดค่าการมองเห็นลงไป ถ้าทำผิดซ้ำบ่อยๆบ่อยๆช่องของเขาก็จะโดนปิดโดยบรรยายครับ Facebook จะปิดเลยอ่า คือทางของเราน่ะได้ตั้งได้ตั้งระบบป้องกันเอาไว้เนาะคือช่องผมตั้งระบบป้องกันเอาไว้ครับจะเป็น อ่าหนึ่ง การแฮ็กเฟซ ผมตั้งเอาไว้เนาะสองการตรวจสอบการตรวจตรวจสอบข้อมูลต่างๆผมก็ตั้งเอาไว้แล้วก็ ผมตั้งแม้กระทั่ง การตรวจสอบความคิดเห็นเนาะผมก็ตั้งเอาไว้ ผมตั้งเอาไว้สิบข้อเนาะเออ กะสิบข้อนั่นก็โอ้ เยอะพอสมควรครับ การที่ว่าคนที่หนึ่งมันป้องกันป้องกันพวกอ่ามิจฉาชีพ พวกอ่าอ่าเฟซปลอม พวกช่องปลอม พวกนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ผมตั้งเอาไว้นะอืม คือมันเป็นผลดีต่อช่องของเรา พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพออย่างตีมือหนึ่งเฮาบ่ฮู้ดอกว่าสิเกิดอิหยังกับช่องของเฮา ทางที่ดีให้เฮาป้องกันไว้ก่อนนะดีที่สุดครับผม ขอบคุณครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ออโต้นำเพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจทำคลิปในครั้งต่อไปครับผม ขอบคุณครับ